วันอังคารนี้เนี่ยผมดูจากโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลแล้วครับทั้งลีกเล็กลีกรองลีกหลักครับต้องบอกว่า น่าสนใจมากๆทุกคนครับหลายคู่หลายสนามเลยครับเอาเป็นว่าครับคู่อื่นเพิ่มเติมเนี่ยที่มากกว่านี้เนี่ยรบกวนพี่ท่านครับถ้ามีเวลาว่างเลยครับสองทุ่มตรงครับเดี๋ยวเจอกันครับทุกช่องทางเลยครับแอปสีดำกับแอปสีแดงเนาะไลฟ์สดครับเนาะวันนี้มีสิ่งหลายๆอย่างครับอยากจะพูดมากๆเลยครับและส่วนวิธีไหนครับที่อยากได้ตัวเน้นเพิ่มเติมที่มากกว่านี้ในทุกๆวันครับและก็ตลอดทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยทุกรอบเวลาด้วยครับแค่ลองเปิดใจตามมาเอาในครอบครัวครับแค่พี่ปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยมันจะมีคำอธิบายครับและใต้คำอธิบายครับก็จะมีช่องทางเข้าอยู่ตรงนั้นครับ วันนี้เราไปกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นรอบลีกเฟสครับเป็นเกมนัดที่สามครับของสองทีมครับตอนที่สองตรงเนี่ยจะมีเรือดำน้ำสีเหลืองครับอย่างเจ้าถิ่นเบียร์เอลครับวันนี้เปิดบ้านครับรับการเยือนด้านของเรือใบสีฟ้าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับเกมนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปครับว่ามันคืออาถรรพ์ใช่ไหมครับและเกมนี้เนี่ยมันคือ บททดสอบครับที่สำคัญอย่างยิ่งเลยครับกับทางแมนซิตี้มากๆครับซึ่งถ้านับย้อนกลับลงไปเนี่ยในเกมแชมเปี้ยนลีกครับในเกมเยือนของซิตี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาหลักที่ยังแก้ไม่หายครับ แมนซิตี้เองเนี่ยไม่ชนะใครเนี่ยในเกมเยือนมาห้าครั้งแล้วครับ แม้ว่าฟอร์มโดยรวมของลูกทีมเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยครับในช่วงหลังเนี่ยจะกลับมาแข็งแกร่งในพรีเมียร์ลีกแล้วก็จริงครับ ด้วยผลงานที่ไม่แพ้ใครยาวนานมาแปดเกมติดครับแต่ว่านี่มันรายการยุโรปครับทุกคนครับและจริงอยู่ที่เกมนี้ที่พวกเขาเนี่ยด้วยศักยภาพที่เหนือกว่าครับก็มีโอกาสที่จะปลดล็อกได้สูงเหมือนกันครับเพราะว่าสถิติในการเจอกันมาเนี่ยแมนซิตี้ข่มทางด้านของเรือดำน้ำชัดเจนทุกคนครับแต่ว่าสถิติที่ดูเนี่ยที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับ ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเอ็ด นู่นเลยครับแต่เนี่ยครับ มันคือปีปัจจุบันครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วทุกคนครับแถมกำแพงที่เปิดออกมาในเกมนี้เนี่ยทางฝั่งซิตี้ใช่ไหมครับ มันมีการขยับปรับไหลลงครับจากตั้งต้นครับถึงสองระดับครับแถมไม่พอครับมีกำแพงปอออกอีก ซึ่งถ้าดูจากเรื่องของการปรับแล้วเนี่ย ถือว่าในมุมมองผมเนี่ยครับมันก็ไม่สวยครับประกอบกับ ผลงานที่ผ่านมาของบีริวเองเนี่ยเรือดำน้ำสีเหลืองนะครับผลงานในปีนี้ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ยิ่งถ้าเป็นเกมในบ้านด้วยแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าหกเกมแล้วครับไม่แพ้ใครเลยครับรวมทุกรายการครับพวกเขาเนี่ยเล่นกันอย่างเหนียวแน่นมากๆครับแข็งแกร่ง แพ้ยากครับจัดการเกมรับได้ดีครับเสียประตูน้อยครับและมีลูกโต้กลับที่รวดเร็วครับพร้อมเปลี่ยนเป็นประตูได้สูงครับและมีประสิทธิภาพด้วยครับไว้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งเบียร์ริวดีกว่าครับทุกคนครับมันได้ความกว้างของแพงครับเราเนี่ยมีโอกาสที่จะแพ้ไม่ขาดครับซึ่งโอกาสมันก็แพ้ไม่ขาดถึงสองประตูแน่ๆเพราะมันมีการปรับลดลงเยอะเผลอๆเสมอด้วยครับแถมถ้าพีคหน่อยครับ เบียร์ริวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปลดล็อกเอาชนะทางด้านซิตี้ได้เหมือนกันเป็นครั้งแรกทุกคนครับ วันนี้หนึ่งตัวเนี่ยจัดหนักจัดเต็มครับอาจจะย้อนแย้งหัวจิตหัวใจใครไปบ้างครับแต่ผมดูจากองค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยวันนี้ ซิตี้มีโอกาสโดนอาถรรพ์อีกรอบครับวันนี้เนี่ยหนึ่งตัวจัดหนักจัดเต็มครับจัดไปที่เรือดำน้ำสีเหลืองครับอย่างเบียร์แล้วได้เลยทุกท่านครับชอบตามมาทุกคนสวัสดีครับ